ทำนายฝันฉบับตำราพม่า สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าได้ต่างหู หรือเห็นต่างหูฉบับตำราพม่านะคะ ใครที่ฝันในลักษณะที่ตัวเองได้ใส่ต่างหูสวยงาม หรือไปซื้อไปหยิบจับอะไรก็ตามแต่นะคะ ว่ากันว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะพบกับเพื่อนมิตรรักสหายที่ดูแลแล้วก็ที่เข้ามาพัวพันทำให้ชีวิตของคุณช่วงนี้จะติดเพื่อนมากหน่อย ก็จะมีความสุขกับเพื่อนเสียมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ว่ากันว่าคนโสดนั้นจะพบกับเพื่อนใกล้ตัว หรือคนใกล้ตัวเพื่อนกันเองเนี่ยนะคะ จะเลื่อนฐานะจากเพื่อนเข้ามาเป็นแฟน ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว หรือแต่งงานแล้ว ความฝันว่าได้ต่างหูได้ตุ้มหูมีเกณฑ์ที่จะได้ทายาทนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้โอกาสที่จะได้สมหวังดังใจปรารถนาก็มีนะคะ พูดถึงเรื่องการงาน การงานช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขกับการทำงาน เพื่อนร่วมงานนั้นช่วงนี้บรรยากาศในที่ทำงานจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าที่ผ่านมานะคะ เจ้านายก็ไม่บ่น เพื่อนก็รู้สึกว่าช่วงนี้เฮฮาปาร์ตี้กันเป็นพิเศษ มีอะไรก็เหมือนจะคุยกันเข้าขากันมากขึ้น ส่วนใครที่ตกงานอยู่นะคะ โอกาสที่จะได้งานสมหวังดังใจปรารถนาก็มีเช่นเดียวกัน ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายเตรียมยิ้มเตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ได้เลยนะคะ เกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากการค้าขายนั้นก็มีมาก ใครที่อยากจะลงทุนเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ สมหวังแน่นอนเลย ส่วนตัวเลขนำโชคจะมีไหมมีนะคะ ตัวเลขนำโชคแบบฉบับตำราพม่าเขานิยมให้ตัวเลขนำโชคเป็น 3 ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่ 636 แล้วก็ 133 636 แล้วก็ 133 63 66 13 แล้วก็ 33 เป็นต้น คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นต่างหูฉบับตำราพม่านั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าเป็นความฝันที่ดีอีกความฝันหนึ่ง เพราะว่าฝันแบบนี้ถือว่าฝันให้โชคให้ลาภ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบโชคลาภมากมายใหญ่โตอะไร แต่ก็ถือว่าเตรียมยิ้มได้เลยนะคะ ถ้าใครฝันแบบนี้ตำราไทยก็เช่นกันนะคะ โชคดีเหมือนกันค่ะ ส่วนใครที่คิดว่าดีอยู่แล้ว อยากจะให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเกิดไม่มีโอกาสทำบุญก็สามารถสวดมนต์แผ่เมตตานั่งสมาธิ หรือมีโอกาสที่แบบช่วยทำบุญเล็กๆน้อยๆตามกำลังทรัพย์ที่คุณมีนะคะ ไม่ต้องมากมายใหญ่โตก็ถือว่าเป็นการทำบุญได้เช่นเดียวกัน ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ